ค่ะดิฉันนางสาวปฏิญาจันทร์ศรีนิสิตชั้นปีที่ 3 เอกรัฐประศาสนศาสตร์รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ และการจัดกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับรายวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของนิสิตชั้นปีที่ 3 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ ซึ่งการจัดโครงการผู้นำรุ่นใหม่ที่มีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะ เพื่อส่งเสริมเยาวชนและคนรุ่นใหม่ได้พัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำค่ะ ซึ่งการบรรยายของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการบรรยายในสองช่วงค่ะ ช่วงแรกจะเป็นการบรรยายในหัวข้อ ผู้นำผู้นำที่ดีในศตวรรษที่ 21 และ Mindset เปลี่ยนชีวิตผู้นำที่ดีเริ่มจากภายในค่ะ และช่วงที่สองนะคะ จะเป็นการบรรยายความสำคัญการมีส่วนร่วมทางการเมือง ผู้นำรุ่นใหม่กับการมีส่วนร่วมทางการเมือง และรูปแบบการมีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ
เราจะเร็วๆใช่ไหมครับตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวทุกคนลองทำด้วยกันนะครับ
ยกมือขึ้นมาค่ะ
สนุกสองสามรอบนะครับ
พี่ๆก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้
ก็คือไม่มีใครทำได้เลย
ใครทำ
อ่ะเริ่มเอาอีกรอบ
แล้วเมื่อกี้เป็นการซ้อมค่ะ
อันนี้จริงจัง
อันนี้จริงจังนะคะทุกคนเอามือขึ้นมาค่ะ
เริ่มนะครับ เริ่มที่ตาครับตาหูจมูกปาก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 ตาหูจมูก พอแล้วครับ หัว ไหล่ตูดหัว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 ไหล่ตูด เอาเรามา เราเปลี่ยน จะเต้นเหรอ มาครับมาครับมา เราเปลี่ยน
ปีที่3เอกรัฐประ ทางศาสนศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะรับหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายในช่วงแรกค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าคำว่าผู้นำคืออะไร ผู้นำนะคะ คือบุคคลที่มีความพยายามที่จะชักจูงกำหนดพฤติกรรม ทัศนคติ ความเชื่อ หรือค่านิยมของบุคคลอื่น เพื่อให้ไปสู่การบรรลุผู้นำตามความคิดของทุกคนคืออะไรไหมคะ ยกมือตอบได้นะ ยกมือตอบกันเข้ามาได้นะคะปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ ชื่ออะไรมาจากคณะไหนคะ
เจิดจรัสนะครับ จากวิทยาลัยการเมืองการปกครอง ในส่วนคำนิยามของผมเนาะก็คือคำว่าผู้นำก็คือคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าตัดสินใจ นะครับหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือผู้นำก็คือคนที่ นำหน้า <laughs> คือคนที่นำหน้านั่นเองครับ
ผู้นำทางการเมืองนะคะ เป็นบุคคลที่มีความสามารถ ในการบริหารประเทศบริหารบ้านเมืองค่ะ มีความเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างเชี่ยวชาญ และมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจให้กับประชาชน และยัง สิ่งที่แก้ไขนั้นนะคะ จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้ของประเทศเราด้วยค่ะ ตัวอย่างผู้นำที่เรานำมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือ คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะ ในบทบาทของผู้นำนะคะจะเป็น มีหน้าที่ในการบริหารประเทศพัฒนาบ้านเมืองค่ะ ทั้งในด้านสังคมเศรษฐกิจและช่วยเลยนะคะช่วยแนะนำชื่อแล้วก็มาจากคณะไหนคะ
ชื่อกุ้งนางค่ะ มาจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
ค่ะคำถามของเรานะคะก็คือ mindset คืออะไรทำไมถึงสำคัญคะ
มันเป็นความคิดและทัศนคติของแต่ละคนที่ต้องมีค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะปรบมือให้คนเลยค่ะ พี่ๆคะขอของรางวัลให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะ เพราะว่าเราต้องทำให้บุคคลภายในทีมเราไปสู่ความสำเร็จให้ได้ค่ะ ผู้ที่สามารถนำแล้วก็จูงใจให้ได้อ๋อใช่แล้วค่ะอุ้ยชอบอันนี้
ที่จะกำหนดตัวผู้ปกครอง รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของผู้บริหารในรูปแบบหลายๆอย่าง รวมถึงการแสดงออกถึงความคิดเห็น การใช้สิทธิเลือกตั้งต่างๆ การเข้าร่วมกิจกรรมครับ ครับสำหรับความสำคัญของ การมีส่วนร่วมทางการเมื มีการส่วนร่วมทางการเมืองถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนของเรา ในองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ เพราะว่าเขามีการความต้องการของประชาชน ไม่ว่าสอดคล้องกับความต้องการที่ว่าการดำรงชีวิต หรือว่าการมีความสุขอยู่ดีกินดีของประชาชน คุณรถล้ม คุณจะไปหาหมอหรือว่าคุณจะไปเลือกตั้งครับ ไปหาหมอครับ เป็นคำตอบที่ดีมากครับขอเสียงปรบมือให้คุณเฟิร์สหน่อยครับ เพราะว่าอย่างแรกก็คือเราก็ควรไปหาหมอจริงๆนะเพราะว่าการเลือกตั้งเราสามารถยื่นได้ครับภายใน7 วันก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งก็ได้ ส่วนถ้าเราไม่ไปเลือกตั้งจะถูกจำกัดสิทธิ์อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับทางนี้ครับ
ข้อที่7นะคะเครื่องมือใดที่ช่วยให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นในปัจจุบัน ข้อคำตอบแรกนะคะโทรทัศน์หนังสือพิมพ์รายวัน
สื่อสังคม
จดหมายข่าวจากรัฐบาลหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์คะ
โอ้
ใช่แล้วค่ะในปัจจุบันนี้นะคะส่วนมากเราจะใช้เทคโนโลยีกันมากอยู่แล้ว แล้วก็จะใช้สื่อสังคมออนไลน์นะคะเป็น อีกส่วนหนึ่งเลยร่วมเป็นแบบ มีส่วนร่วมทางการเมืองนั่นเองค่ะ
อะไรอะ วิชา
วิชาที่
ที่หนึ่ง อ่ะข้อ8
ถ้ามีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ต้องแจ้งเหตุก่อนภายใน15วันถูกต้องไหมคะ
จริงหรือเท็จครับ
จริงหรือเท็จคะข้อนี้ พี่ๆเขาได้บรรยายไปแล้วค่ะ
มีทั้งมีเนาะว่าข้อนี้
แจ้งเหตุถ้าเรามีเหตุนะคะว่าเราไปเลือกตั้งไม่ได้นะคะเราก็ต้อง แจ้งเหตุต่อนายทะเบียนก่อน7 วันของการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
7 วัน และหลังเลือกตั้ง
ความคิดที่ดีเริ่มจาก mindset ของเรานะคะ และ ส่วน การมีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะเราสามารถแสดงออกความคิดเห็นในทางการเมืองได้เป็นความคิดเห็นที่ดีนะคะ
ค่ะกิจกรรมของเรานะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ